เรื่องราวความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพในสมัยก่อนเป็นที่น่าสนใจ สาระสารู้จะพาทุกท่านไปสู่กลิ่นอายกรุงเทพในอดีตเมื่อ แปดสิบ ปีก่อนค่ะ โดยให้บ้านหลังเก่า ข้าวของเครื่องใช้เก่า เป็นตัวแทนเล่าเรื่องราวย้อนอดีต ทุกอย่างในบ้านถูกจัดวางและดูดีเหมือนเมื่อครั้งใช้งานในอดีต กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรกับบ้านหลังนี้ได้ เป็นบ้านหลังเก่าย่านบางรัก สร้างขึ้นในช่วงคาบเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ในซอยเจริญกรุง สี่สิบสาม ย่านบางรัก ตรงข้ามไปรษณีย์กลาง เดินเข้าซอยห่างจากปากซอยเพียง สองร้อย เมตร อยู่ทางด้านขวามือค่ะ เจ้าของและผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชาว bangkok คือรองศาสตราจารย์วราภรณ์สุรวดี ก่อตั้งตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เพื่อให้เป็นแหล่งความรู้คนรุ่นใหม่ และได้ยกบ้านหลังนี้เป็นสมบัติของกรุงเทพมหานคร อยู่ในการดูแลของเขตบางรักค่ะ เปิดให้ชมฟรีตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ปิดทำการในวันจันทร์ บริเวณรอบบ้านร่มรื่นด้วยต้นชมพู่ ต้นมะม่วง มีสระน้ำหน้าบ้านที่อดีตเคยเป็นคลอง ส่วนสวนหญ้าหน้าบ้านในอดีตเคยเป็นหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ จัดแสดงบ้านและข้าวของเครื่องใช้ เล่าเรื่องความเป็นอยู่ สภาพชีวิตของคนชั้นกลางในกรุงเทพ ช่วงก่อนและหลังสงครามโลกครั้งที่สอง พิพิธภัณฑ์มีอาคารสี่หลัง หลังแรกเป็นบ้านไม้สีขาวทรงปั้นหยาสองชั้น ได้รับอิทธิพลสถาปัตยกรรมทางตะวันตก ปลูกสร้างใช้เงิน สองพันสี่ร้อย บาท ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บริเวณบ้านโล่งโปร่งเย็นสบาย มีราวระเบียงหน้าบ้านที่เหมือนทึบตัน แต่กลับเปิดหน้าต่างได้เพื่อรับลมเย็น เข้ามาหน้าห้องรับแขก มีแผ่นเสียงของคุณหมอฟรานซิส สภาพยังดี มาจากประเทศอังกฤษค่ะ หลอดไฟในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นแบบชักขึ้นชักลงได้ ถ้าอยากให้บ้านสว่างก็ชักขึ้นไป ถ้าต้องการพรางตัวจากการทิ้งระเบิดก็ชักลงมาเพื่อหรี่แสงสว่าง ในห้องนอนมีเตียงไม้โบราณแบบฝรั่ง มีเสามุ้ง สมัยก่อนผ้าที่ดีที่สุดสำหรับการทำมุ้งคือผ้ามุ้งตามเม็ดพริกไทย เนื่องจากโปร่งบาง ทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี ซึ่งปัจจุบันหาได้ยาก ในห้องรับแขกมีเปียโนไม้ มีตัวหนังสือเขียนว่าโคเปนฮาฟ น่าจะมาจากประเทศเดนมาร์ก เป็นเปียโนไม้ที่เข้าชุดกับบ้านไม้ทรงไทยเก่าเป็นอย่างมาก มีแป้นกดทำจากงาช้าง เพื่อไม่ให้คนภายนอกมองเห็นตัวบ้านและคนในบ้านจากด้านนอก จึงมีราวแขวนผ้าม่านกลางหน้าต่าง มีส่วนที่มีราวแขวนอยู่ตรงกลางนั้น เพราะในอดีต คนนิยมนุ่งห่มสบาย และแต่งตัวไม่เรียบร้อย เวลาคนมาเรียกหน้าบ้าน ม่านครึ่งหน้าต่างจะช่วยบังส่วนที่ต้องการปกปิด ไม่ให้ดูโป๊และมองเห็นได้เฉพาะใบหน้าค่ะ รูปปั้นปูนปลาสเตอร์เป็นใบหน้าของคุณหมอฟรานซิสคริสเตียน เป็นผลงานของอาจารย์ศิลป์พีระศรี คุณหมอเป็นสามีคนแรกของแม่อาจารย์วราภรณ์ค่ะ เป็นแพทย์ชาวอินเดียจบจากประเทศอังกฤษ จึงมีตู้หนังสือทางการแพทย์ในสมัยนั้นของคุณหมอฟรานซิสค่ะ ในสมัยก่อนกระจกเป็นสิ่งที่มีราคาแพง เมื่อกระจกร้าว คนจะมีวิธีการซ่อมแซม โดยนำเหรียญที่มีรูตรงกลางสองเหรียญมาประกบกันระหว่างกระจกที่ร้าว แล้วใช้ลวดร้อยตามแนวกระจกให้ติดกัน สมัยนั้นไม่มีน้ำประปาและส้วมชักโครกใช้ค่ะ โถส้วมสมัยนั้นเป็นโถส้วมสังกะสีเคลือบ ชนิดเททิ้ง มีแป้นรองนั่ง มีฝาปิดเป็นไม้ เปิดปิดด้วยสายยูทองเหลือง มีขาตั้งเป็นเหล็ก จะมีบริษัทออนเหวงขับรถม้ามาเก็บอุจจาระตามบ้าน ที่ลูกค้าจะสั่นกระดิ่งเรียกค่ะ สมัยนั้นนิยมนุ่งสบายจีบ แต่ยังไม่มีไฟฟ้าและเตารีด จึงต้องใช้เครื่องอัดจีบ จีบสบายแทนค่ะ เมื่อหลายสิบปีก่อน มีสถานีโทรทัศน์ ผู้คนใช้ทีวีเป็นจอขาวดำ มีวิทยุใช้ทำจากไม้ อาคารที่สองเป็นบ้านไม้สองชั้น ก่อสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ชั้นล่างเคยใช้เป็นคลินิก ชั้นบนใช้เป็นที่อยู่อาศัย ปลูกสร้างในซอยงามดูพี ภายหลังคุณหมอเสียชีวิต อาจารย์วรพรจึงรื้อบ้าน ย้ายมาปลูกที่เดียวกับอาคารแรก ตาชั่งน้ำหนักสปริงรูปสี่เหลี่ยม ไว้ใช้ยืนชั่ง มีฝาด้านหน้าติดกระจกเอาไว้อ่านน้ำหนักจากหน้าปัด ตาชั่งนี้มีที่มาว่าคุณหมอฟรานซิสมีงานพิเศษ เป็นผู้รับรองสุขภาพของผู้เอาประกัน เมื่อกรมพระนครสวรรค์มีพระประสงค์จะทำประกัน คุณหมอจึงต้องเข้าไปทำการถวายการตรวจในวัง จึงต้องซื้อตาชั่งที่นำไปได้ อาคารสามเป็นอาคารยาวจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ อุปกรณ์การทำครัวสมัยก่อน เป็นของที่คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ใช้จริง และความเป็นมาของบางรัก เรื่องราวของคนย่านบางรัก ตู้เย็นในยุคนั้นเป็นตู้ไม้ มีที่ใส่น้ำแข็งด้านล่าง เพื่อให้ผักและเนื้อสัตว์สด และคน bangkok เมื่อ แปดสิบ ปีก่อนก็มีการทำไอศกรีม ที่เห็นอยู่นี้คือเครื่องทำไอศกรีม ในอดีตการรักษาโรคแบบไทยโบราณ นิยมใช้สมุนไพรจากพืช เช่นเปลือกไม้ใบไม้ ที่มีสรรพคุณทางยา และนำอวัยวะสัตว์ เช่นเขาสัตว์หรืออวัยวะอื่น มาบดผสมกับตัวยาอื่นๆ แล้วนำมาปั้นเป็นยาลูกกลอน ที่เห็นอยู่นี้คือเครื่องมือบดยาในสมัยก่อนค่ะ เมื่อก่อนยังไม่มีโรงสีข้าว ผู้คนใช้ครกกระเดื่องตำข้าว และใช้โม่หิน โดยใช้คนหมุน โม่แป้งเพื่อทำขนมหวาน มาชมบรรยากาศห้องครัวของคน bangkok ยุค แปดสิบ ปีก่อน คนไทยเริ่มรู้จักน้ำแข็งครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สี่ เริ่มจากกงสุลไทยในสิงคโปร์ได้นำน้ำแข็งก้อนใหญ่ใส่หีบไม้ฉำฉากบขี้เลื่อย ขนส่งมาทางเรือกลไฟ เพื่อนำทูลเกล้าถวายรัชกาลที่สี่ ใช้เวลาขนส่งนานหนึ่งเดือน เดินทางมาถึงไทย น้ำแข็งก้อนใหญ่ก็ละลายเหลือเพียงก้อนเท่าชามอ่าง ระยะแรก น้ำแข็งรู้จักกันเฉพาะแวดวงของเจ้านาย เป็นของใหม่จากต่างแดน ที่สามารถปั้นน้ำให้เป็นตัวได้ ในสมัยรัชกาลที่ห้า เริ่มมีการตั้งโรงผลิตน้ำแข็งในเมืองไทย โดยชาวยุโรป มีการประกาศขายในหนังสือพิมพ์ว่า โรงแรมโอเรียนเต็ล ขายน้ำแข็งราคาปอนด์ละสี่อัด โรงน้ำแข็งแห่งแรกของคนไทย เป็นของนายเลิศเศรษฐบุตร ทำให้ผู้คนรู้จักและนิยมกินน้ำแข็งต่อมาอย่างแพร่หลายค่ะ ในวันก่อนไม่มีกระดาษใช้ ผู้คนใช้กระดานชนวนในการเขียนหนังสือ ดินสอที่ใช้เขียนกระดานชนวนจะใช้ดินสอพอง เอาดินสอพองมาแช่น้ำให้เปียก หรือโขกให้แหลกและพรมน้ำให้ปั้นได้ ทำเป็นแท่ง เวลาใช้เขียนต้องคั้นน้ำใบตำลึงพรมที่กระดานก่อน เพื่อให้ดินสอพองไม่เหนียวติดมือ ปั้นได้ง่าย ใช้เขียนได้ ชาว bangkok เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใจดีให้ทุกคนได้ไปเยือนอย่างไม่มีหวง ถ่ายรูปและเยี่ยมชมได้ทุกจุด สาระสารู้อยากให้ทุกท่านได้ไปเยี่ยมชมจริงๆ เป็นสถานที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชม บรรยากาศสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายในอดีต รอบบ้านร่มรื่น มีเสียงนกร้อง อากาศเย็น จนลืมไปว่าอยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ ได้ทั้งความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดติดตามช่องสาระสารู้นะคะ